สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเชื่อม MIG สามสองศูนย์ เอฟ ยี่ห้อ เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งในเครื่องเชื่อมคุณภาพสูง ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ งานเชื่อมที่ต้องการความแม่นยำและมีประสิทธิภาพค่ะ ตัวเครื่องมาพร้อมกับกำลังไฟสูงถึง สามร้อยยี่สิบ แอมป์นะคะ แล้วก็สามารถใช้ไฟได้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ สองเฟสและ สาม เฟสนะคะ เครื่อง สามสองศูนย์ เอฟ รุ่นนี้นะคะ จะถูกออกแบบมาเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ การสั่งงานก็จะเป็นระบบดิจิตอลใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ ตัวเครื่องนะคะจะเป็นตัวเครื่องแบบ feed แยกนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของมันเนี่ยก็จะเชื่อมงานเชื่อม MIG เป็นหลักนะคะ แล้วก็จะมีงานเชื่อมเสริมก็จะคือเชื่อมไฟฟ้ากับเชื่อมลิปสติกนะคะ หรือว่าติ๊กเขี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปรับใช้งานหน้าตู้กันนะคะ มาดูที่ตัว feed กันนะคะ ที่ feed นะคะก็จะมีกล่อง control ควบคุมอีกทีนะคะ ก็จะมีตัวปรับความเร็วลวดนะคะ แล้วก็ปรับไฟ แล้วก็จะมีปุ่ม in นะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีต่อสำหรับปืนนะคะ ตรงนี้ก็ไว้ต่อสายแก๊สนะคะสำหรับปืน แล้วก็ต่อสายสวิตช์ของปืน แล้วก็ข้อต่อปืนนะคะ ที่ตัว feed จะมีสายอีกสามเส้นนะคะ อันนี้เป็นสาย control เอาไว้ต่อหน้าตู้ แล้วก็สาย power ไว้ต่อหน้าตู้นะคะ ส่วนสายแก๊สเนี่ยจะไว้ต่อที่ตัวเกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อใช้งานเครื่องกันนะคะ การต่อเข้าต่อหน้าตู้นะคะ ก็จะมีขั้วบวกนะคะสำหรับต่อสาย feed นะคะ แล้วก็สาย control ต่อของ feed นะคะ แล้วก็ ขั้วลบสำหรับต่อสายกาวหรือสายดินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันของตัวเครื่องนะคะ แล้วก็วิธีการกดฟังก์ชันต่างๆนะคะอันดับแรกเลยนะคะ เราจะเห็น สวิตช์ Synergic นะคะ เป็นการเลือกฟังก์ชันการทำงานแบบโหมด auto ก็คือเป็น Synergic นะคะ แล้วกดทีนึงก็จะเป็น Separate นะคะ แล้วก็กดอีกทีนึงก็จะเป็น Wide Speed นะคะ ความแตกต่างของมันก็คือ Synergy ตัวนี้จะเป็นการปรับในโหมดฟังก์ชัน auto นะคะ เราสามารถปรับแค่ตัวความเร็วลวดอย่างเดียว เราจะเห็นได้ว่าตัวโวลต์จะขึ้นตามเองเลยนะคะพอกดไปเลือก Separate นะคะ ตัวนี้จะเป็นการทำงานแบบ manual หรือการปรับความเร็วลวดกับกำลังไฟด้วยเราเองนะคะ การปรับก็จะแยกกัน อันนี้เราปรับที่ความเร็วลวด ความแตกต่างคือโวลต์ไม่ขึ้นตามนะคะ ส่วนเรามาปรับโวลต์แยกต่างหาก อันนี้โวลต์ก็ขึ้นขึ้นตามที่เราปรับนะคะ แล้วก็มาอีกโหมดหนึ่ง Wide Speed ตัวนี้ก็จะเป็นจากเมื่อกี้ตอนแรกการปรับความเร็วลวดจะเป็นแอมป์ใช่ไหมคะตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นหน่วยที่เป็นความเร็วรอบของการปรับความเร็วลวดนะคะ เราก็จะปรับแยกกันเหมือนเดิม ก็สามารถปรับขึ้นเฉพาะตัวความเร็วลวดได้ กระแสไฟก็จะปรับที่โวลต์ ก็จะแยกกันอย่างชัดเจน สวิตช์ด้านล่างนะคะ จะเป็นการเลือกการทำงานต่างๆนะคะ ก็จะมีหลายสวิตช์สวิตช์อันแรกเนี่ยจะเป็นการ กดครั้งหนึ่ง ตัว feed จะป้อนลวดออกมาที่ปลายปืนอัตโนมัตินะคะ กดอีกครั้งหนึ่งตัว feed ก็จะหยุดป้อนลวดออกมา แต่ถ้าเกิดเรากดค้างปุ๊บ จะขึ้น test แก๊สนะคะ ก็คือจะเช็คว่าแก๊สออกมาที่ปลายปืนหรือเปล่า แล้วก็ปุ่มต่อมานะคะ จะเป็นการ เลือกการทำงานนะคะ ก็คือถ้าขึ้น weld เนี่ยเครื่องจะทำงานได้ แล้วก็แต่ถ้าเกิดเราปรับมาเป็น สี่ ที เนี่ยเราสามารถกดปุ่มที่สองได้ด้วยว่าให้หยุดการทำงานก็คือเครื่องจะไม่ทำงานนะคะ ในเฉพาะการใช้ระบบ สี่ ที เท่านั้นนะคะ แล้วก็ปุ่มต่อมาจะเป็นการเลือกการเชื่อมแล้วค่ะว่าเราจะใช้เป็นเชื่อม MIG หรือว่าเชื่อม lipstick แล้วก็จะเป็นเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ คือเชื่อมทู่ไฟฟ้านะคะ ส่วนตัวต่อมานะคะก็จะเป็นการเลือกฟังก์ชันแบบ สอง ที สี่ ที สอง ที คือกดติดปล่อยดับ สี่ ที เป็นแบบเชื่อม auto นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็น ปุ่มสำหรับเลือกแก๊สนะคะ สามารถเลือกแก๊ส ซี โอ ทู แก๊สผสม แล้วก็แบบไม่ใช้แก๊สได้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการเลือกขนาดลวดนะคะ จะมี ศูนย์จุดแปด แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ แต่ถ้าเกิดจะใช้ลวดเป็น หนึ่งจุดสอง ก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าจะต้อง ปรับการทำงานให้อยู่ในแบบ manual หรือปรับมือนะคะ แล้วก็ปรับขนาดลวดให้เป็นขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ก็จะสามารถใช้ลวด หนึ่งจุดสอง ได้ด้วย ส่วน volume ด้านข้างนะคะ ก็จะมี volume แรกเนี่ยจะเป็นปรับกระแสเชื่อมสำหรับ เชื่อมทู่ไฟฟ้าหรือว่าเชื่อม lipstick นะคะ แล้วก็ volume ที่สองจะเป็นปรับ Arc Force สำหรับเชื่อมทู่ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ volume สุดท้ายก็จะเป็นปรับ Inductance จะเป็นปรับแนวแคบแนวกว้างหรือการซึมลึกนะคะ ถ้าเกิดเราปรับขึ้นการซึมลึกก็จะน้อยลง แนวก็จะกว้างขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดเปิดไว้นิดนึงเนี่ยมันจะช่วยเรื่องลด spatter หรือสะเก็ดไฟในการเชื่อม MIG นะคะ ด้านหลังตู้นะคะก็จะมีเบรกเกอร์นะคะ ไว้สำหรับเปิดปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ ปลั๊กเสียบเกสำหรับสามสิบหกโวลต์นะคะ ส่วนสายนะคะก็จะมีสายให้ทั้งหมดสี่เส้นนะคะไว้สำหรับต่อไฟ อย่างที่บอกก็คือเครื่องนี้สามารถใช้งานได้ สองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วก็สามร้อยแปดสิบโวลต์ด้วย การใช้งานนะคะ ถ้าเกิดใช้งานสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็ต่อแค่สองเส้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใช้งานแบบเป็นสามร้อยแปดสิบโวลต์สาม สามเฟสก็ต่อสามเส้นเลยนะคะ ส่วนสายเขียวเหลืองอันนี้จะเป็นสายดินนะคะ ห้ามต่อเข้า neutral เด็ดขาดนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นรุ่นใหม่โฉมใหม่ที่มีระบบดิจิตอลเข้ามาตอบสนองนะคะจะแตกต่างจากเครื่องรุ่นเก่าที่เป็นแบบระบบ manual นะคะที่จะเป็น volume ให้หมุนการใช้งานแบบพื้นฐานนะคะตัวนี้ก็จะตอบสนองฟังก์ชันได้หลากหลายมากขึ้นไม่ว่าเวลาเรากดปล่อยลวดแบบอัตโนมัติก็ได้หรือว่าเราจะ test แก๊สก็ได้แล้วก็ ระบบ สี่ ที ระบบเชื่อม auto ก็มีให้ใช้ด้วยนะคะแล้วก็ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะก็จะมีฟังก์ชัน Synergic นะคะที่เป็นการเชื่อมแบบ auto นะคะจะเป็นข้อแตกต่างที่ชัดเจนเลยเพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งปรับไฟไปพร้อมกับปรับลวดแต่ว่าระบบนี้จะทำงานให้เราภายในแค่เราปรับลวดเพียงอย่างเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานเชื่อมแบบต่อเนื่องหรืองานเชื่อมแบบต้องการความละเอียดสูงเครื่องนี้ก็สามารถทำงานได้ดีมากค่ะและแถมยังใช้งานหนักได้อย่างสบายเลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องเชื่อมที่มีความคุ้มค่าคุณภาพสูงใช้งานได้ยาวนานเครื่อง มิก สามสองศูนย์ เอฟ ยี่ห้อ เอ็ม ดับเบิลยู เป็นเครื่องที่ช่างต้องเลือกใช้งานเลยค่ะหากใครสนใจติดต่อเข้ามาทางเพจของเราได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามกับคลิปดีๆในคลิปต่อไปได้เลยค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ